มาแล้วครับ ถึงที่หมายนะครับ กับคันแรกอุบพุบไหมครับ
เรียบร้อยองค์มงหนึ่งตัว
โอ้โหนะครับจริงไง
ไปเก็บงานเลย
ไหนไง
ปลาฟาดปะวะไม่ฟาดอ่ะ
กับคันแรกครับ โอ้โหเราอุบพุบ นี่เป็นผลงานครั้งล่าสุดของเรานะครับโอ้โห เรียบร้อยครับ
ไม่มีตัดต่อครับไม่มีตัดต่อ
อันนี้เต็มเต็ม ฝีมือล้วนๆครับ กับคันแรกครับโอ้โห เอาลืมนึกว่า อุบปุ๊บไหม
ผ่านบวชประกาศ
เป็นไงล่ะ หากลับมาเจออีก ไปครับไปครับ นี่ครับ สวยงามตามท้องเรื่อง เอา พรานสันครับ บนครับ โอ้โหงางไก่ปอ ครับ ฮะ <laughs> นี่ครับเมื่อคืนนี้กลับหายครับ ดูมันกัด นี่ครับเมื่อคืนนี้กับหายตรงนี้ครับ เหยื่อหมดครับ ครับหายครับ เออเฮ้อ สงสัยจะได้หนึ่งครับ สงสัยเดี๋ยวพี่สงสัย สันว่าไง คุณรูปสีสะเก็ตไหม ขับหายครับเมื่อคืน มองอะไรช่างสวยเหลือเกิน ฮะ ได้ไหม อันตัวเดียว ไปก็กูดักไว้ตรงนี้มันไปไหนไว้เมื่อคืนนี่ ไอ้ด่านเนี่ยก็วันไว้นี่ เดี๋ยวคันหนึ่งคันสุดท้ายครับ แม่เสียงไม่ลั่นไกลเลยเนาะ หนึ่งสองสาม มันก็น่าเหมือนกันนะเนี่ย เอาครับวันนี้จบทริปโอ้โหได้หนึ่งครับ จากหกได้หนึ่ง กลับหายอีกหนึ่งครับ โอ้ยอากาศดีครับป่าอ้อยครับ